28 ตุลาคม 2565 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 65 เรื่องสำคัญ คนละครึ่งเฟส 5 หมดสิทธิ์วันไหน โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจน บัตรประชาชน หมดสิทธิ์วันไหน ของขวัญปีใหม่จะมีอะไรบ้าง วันนี้ครับ 28 ตุลาคม 65 นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครที่ลงทะเบียนนะครับ ก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ เรื่องสำคัญในวันนี้ก็คือการลงทะเบียนเนี่ยจะย้ำอีกทีว่าจะหมดการลงทะเบียนเนี่ยในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ประสงค์ต้องการจะลงทะเบียน รีบเลยนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับ แต่น้อยแล้วนะฮะ ต้องทำแล้วนะฮะ เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ผมมีวิธีการลงทะเบียนไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ยังทำข้อมูลไม่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารต่างๆนะครับ ให้รีบทำในช่วงเวลานี้ด่วนเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะครับ รีบเลย รวมถึงครับนะใครที่ต้องการนะครับจะตรวจสอบสิทธิ์อะไรต่างๆสิทธิ์เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบจริงๆมีในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปตรวจสอบสิทธิ์ด้วย ในวันนี้ผลออกมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็คนละครึ่งเฟส5นะครับ หมดสิทธิ์เนี่ยก็คือ 31 ตุลาเหมือนกัน เงิน 800 บาทไม่ว่าคุณจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าในวันที่ 31 นะครับ ตุลาคมเนี่ยคุณไม่ได้ใช้นะครับประมาณ 4:59 นะครับ คุณก็จะโดนตัดเงินออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ มีโอกาสก็อย่าลืมไปใช้ให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนบัตรประชาชนเนี่ยก็ 200 บาท ตรงนี้เนี่ยก็ได้นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาแล้วนะ จริงๆแล้วก็หมดสิทธิ์พร้อมกับคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปหาจังหวะใช้หาเวลาไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ของขวัญปีใหม่เนี่ยล่าสุดนะครับ ก็มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 6 นะครับ ว่าจะมีนะฮะแต่ถ้าเกิดคนละครึ่งต่อเวลาแนวโน้มเนี่ยไม่ค่อยมีละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนละครึ่งเฟส 6 อันนี้ยังมีลุ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าจะมีโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 6 เป็นรูปแบบยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเนี่ยใครจะได้บ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็โครงการอื่นๆ กระตุ้นการซื้อของลดภาษีหรือจะเป็นโครงการอะไร อันนี้เนี่ยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับ สำหรับอันนี้คือเรื่องสำคัญในวันนี้นะครับ ฝากเอาไว้นะครับ บัตรสวัสดิการร้านใครลงทะเบียนไปดูวิธีการลงทะเบียนหลังวิดีโอนี้ได้นะครับ นี่สำคัญมากเลยนะฮะ แล้วก็ลุ้นโครงการอื่นกันนะครับ แล้วก็อย่าทุกโครงการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะหมดไปใน 31 ตุลาคม 65 นะครับ ตามที่ผมได้เล่าไปข้างต้นสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจครับ